สวัสดีครับวันนี้ชิวๆสไตล์ว่างๆวันนี้ ผมจะพามาดู ระบบน้ำวนที่ผมใช้เลี้ยงอยู่นะครับ ระบบน้ำวนที่ผมใช้เลี้ยงปูดำอยู่ตอนนี้นะครับผมจะมา ให้ทุกคนรู้ว่าการทำงานมันอยู่ยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับอันดับแรกน้ำที่ออกมาจากนี่มันจะเป็นรูมันจะไปตามร่องของมันเลยนะครับช่องว่างนี่ครับ จะไปตามช่องว่างของมัน ข้างหลังนู้นผมจะทำให้เรียดน้ำนะครับเพราะมันเป็นช่องว่างมันจะได้ทำให้น้ำเวียนได้สะดวกกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับระบบน้ำวนที่ผมใช้มันจะไหลออกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็มาท่อนที่สองนะครับ แถวหลัง นี่ครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แถวที่สองผมจะพามาให้ดูด้านหลังนี่ครับแถวที่สองมันจะไหล ตามไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับมันจะทำให้น้ำไหลผ่านไปข้างหลังนะครับ นี่ครับเมื่อไหลผ่านมาแล้วนะครับทั้งสองด้านด้านหน้าและด้านหลัง มันก็จะไหลมาเรื่อยๆนะครับผม ไหลมานี่ครับมันจะล้นตรงนี้นะครับผม นี่ครับ สังเกตตรงนี้นะครับนี่ช่อง ตรงนี้ช่องข้างบนนี้มันจะสูงกว่าตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้ผมทำให้มันต่ำลงมาเพื่อจะทำให้น้ำล้นนี่ทุกคนเห็นไหมครับน้ำนี่ครับน้ำหล่นลงน้ำไหลลงมาทางนี้นะครับแบบว่าน้ำล้นนะครับนี่สังเกต ใบไม้ได้เลยครับผมนี่ครับใบไม้มันไหล เห็นไหมครับ นี่ครับผมใบไม้ เห็นไหมครับมันจะไหลมาครับนี่ครับ สังเกตใบไม้ได้เลยครับผม นี่ เห็นไหมครับมันจะไหลลงมาแล้วนี่เลยนะครับ ระบบน้ำล้น ตอนนี้ผมกำลังจะดัดแปลงใหม่อยู่นะครับผมแต่ว่าถ่ายคลิปมาให้คนที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงได้ รู้นะครับผมนี่ครับระบบน้ำล้นมันจะล้นลงมานะครับ มันจะหล่นลงมาในกระทั่งนี้นะครับผม นี่ครับ มันจะล้น นี่ครับลงมาในนี่ ส่วนพอตรงนี้ผมก็เจาะนะครับผมมันจะรกนิดหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับผมเรียวๆเลยครับ นี่ครับ มันจะลงในตั้งนี้นะครับผม น้ำที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันจะลงอย่างนี้แล้วก็ผมส่งท่อไปเนี่ยครับผมจะดัดแปลงใหม่ตอนนี้มันจะรกนิดหน่อยนะครับผมจะทำใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ผมจะมาอัปเดตนะครับ นี่ครับผม มันจะไหลมาตามท่อนี้นะครับ นี่ครับไหลถึงมันจะมาลงฟองก่อนนะครับผม ผมจะเอา ฟองน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับผมที่เอามารองบนนี้ รองเพื่อให้มันกรองน้ำเห็นไหมครับสกปรกอยู่ด้านบนทั้งนั้นเลยนะครับน้ำมันจะได้สะอาดอยู่ตลอดเวลาครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะไหลลงไปในนั้นนะครับผม แล้วก็จะมีปั๊มนะครับปั๊มน้ำอยู่ภายใต้ อยู่ในถังนี้นะครับผม นี่ครับแล้วก็แบบน้ำนี้ สายยางนี้ก็จะส่งขึ้นไปด้านบนอีกนะครับผมรกนิดหน่อยนะครับ <laughs> ครับผม นี่ครับ สายยางนะครับ นี่สายยางส่งขึ้นมาด้านบนนี้นะครับผม นี่ครับแล้วก็ด้านบนนี้ก็ ส่งต่อขึ้นด้านบนอีกครับผม นี่ครับมันจะไหลออกมาอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับ มันจะสลับหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับ ออกซิเจน ที่ทำน้ำวนนี้นะครับปูนี่มันจะอยู่ได้ทั้งหมดนะครับผมจะเปิดเวียนหรือไม่เวียนก็ได้ ครับผม นี่ครับ ส่วนมากผมจะเปิดตอนกลางคืนครับผมกลางวันผมไม่ก็เปิดครับผม นี่ ออกซิน้ำวนนี้นะครับเหมาะสำหรับเปิดกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมจะเปิดตอนกลางคืนอย่างเดียวนะครับ แต่บางทีกลางวันผมก็เปิดเหมือนกันนะครับผม เปิดได้ต้องเปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับผมเพื่อปรับสมดุลของน้ำนะครับทำให้ปูโตเร็วลอกคราบเร็ว ครับ อยากรู้อะไรหรือสอบถามอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับไอ้ผมทำคลิปอะไร <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับชิวๆสไตล์วันว่างๆ